สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับวันนี้พุธที่ 4 กุมภาพันธ์ครับราคาทองคำวันนี้ฟื้นตัวกลับมาแรงเลยนะครับหลังจากที่ช่วง 2-3 วันก่อนหน้าร่วงจาก 5,600 ลงมาทดสอบ 4,400 ดอลลาร์วันนี้ฟื้นกลับมายืนเหนือ 5,000 ดอลลาร์ได้ต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถยืนเหนือแนวนี้ได้จนถึงสิ้นสัปดาห์นี้หรือไม่นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหากยืนได้ลุ้นทดสอบ 5,600 all time high เดิมนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำรวมถึงปัจจัยว่าช่วงนี้ต้องติดตามอะไรบ้างทิศทางแนวโน้มราคาจะเป็นยังไงแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับผมคุณหนุ่มครับ
ย่อจาก 5,600 ลงไป 4,400 ดีกลับมา 5,050 โดยประมาณนะคุณเศรษฐวัชร์ดีกลับขึ้นมา 50% ละไปต่อเลยไหมครับหรือว่ายังต้องระวังต่อ
ครับตอนนี้เนี่ยล่าสุดผมเห็นมันขึ้นไปเกือบจะแตะ 5,100 เหรียญนะครับซึ่งโซนตรงนี้เนี่ยในทางเทคนิคยังถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญมากๆอยู่นะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีสัญญาณกับตัวที่ดีมากๆเลยคือราคามันยืนเหนือ 5,000 เหรียญนะครับดังนั้นวันพุธเนี่ยการที่เราเห็นโมเมนตัมขาขึ้นในช่วงโดยเฉพาะตลาดเอเชียเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องรอในช่วงของตี 5ในวันนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาจะปิดเป็นแท่ง confirm หรือเป็นสัญญาณบวกอีก1 วันไหมถ้าเป็นแบบนั้นนะครับพฤหัสศุกร์นี้ลุ้นได้เลยนะครับว่า
อืม อืมอืม
ถ้าในสัปดาห์นี้นะครับให้จับตาดูให้ดีๆเลยนะครับถ้าสัปดาห์นี้ราคาทองคำปิดนะครับเหนือ 5,000 เหรียญได้ในวันศุกร์ตอนตี 5
อืม
นะครับสัปดาห์หน้ามีโอกาสลุ้นนะครับการขึ้นต่อได้ไม่ยากเลยครับคนที่คาดหวังหลุดดอยเนี่ยน่าจะเห็นได้โอเคนะครับแต่ต้องรอวันศุกร์นะครับซึ่งไม่รู้ว่า มีความโชคดีหรือโชคร้ายอะไรไหมนะครับเพราะว่า
<chuckles> ครับ
ล่าสุดเนี่ยไอ้ government shutdown เนี่ยที่จริงแล้วมันยุติไปตั้งแต่วันอังคารนั่นแหละแต่ว่าผลพวงของเขาเนี่ยส่งผลให้ตัวเลข
อ่า อ่าอ่าใช่
non farm ที่จะออกวันศุกร์นี้อาจจะเลื่อนไปแล้วแหละนะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยข่าวในสัปดาห์นี้ในตารางเนี่ยที่แรงนะครับที่ผมให้อันดับต้นๆก็คือ non-farm เงินเฟ้อเฟดเนี่ยนะครับมันจะไม่มี
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นข้อดีไหมคือหนึ่งมันอาจจะไม่เหวี่ยงแล้วคือถ้าโมเมนตัมแบบนี้เทคนิคแบบนี้นะครับถ้าเขายืน 5,000 เหรียญได้ในวันศุกร์นะครับปิดสัปดาห์สวยๆเนี่ยก็ลุ้น rebound ได้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับประมาณนั้นในทางเทคนิคครับ
อืม อืม สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนที่ผมคุยคุณเศรษฐวัชร์เนี่ยมันยังไม่เข้าไคลแม็กซ์นะเนาะ <chuckles> หลัง
ครับผม
ยังไม่คุณเศรษฐวัชร์มองทุบรอบนี้จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจลากหรือว่าอะไรยังไง
ตั้งใจแน่นอนครับ
<chuckles> ครับ
คือมัน
คือหมายความว่าปัจจัยพื้นฐานยังคงเดิมแต่มีมือมืดทุบลงมาอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับก็คือเราเห็นว่าไปนั่งอ่านมาเนี่ยคือไอ้การลงมา 1,300 เหรียญนะเนาะไอ้ 1,000 เกือบ200
อืม
เหรียญจาก
200เหรียญโดยประมาณ
5,600 ลงมา 4,400 เนี่ยนะครับ
4,400 อ่า
80% เนี่ยคือ volume ของการที่โดนล้างพอร์ตนะครับ
อืม
มันเลยโดนเทขายมาแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับคือผมพูดตามตรงว่าตั้งแต่สัมภาษณ์คุณหนุ่มมาเนี่ย
อืม ใช่
หรือคุณหนุ่มสัมภาษณ์ใครก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่านักวิเคราะห์เกือบแบบ
อืมอืมอืม
100% เลยนะมั้งหรือแบบ
ใช่ครับ
80-90% เขามองอยู่แล้วว่า
อืม ระวังระวัง
มันมีโอกาสที่จะพลาดแบบนี้
อ่า
คือคนที่อยู่ในตลาดแบบนี้มานานเนี่ยพอเขาเห็นสัญญาณแบบนี้เนี่ยคือแบบ
ครับ
เขาก็แบบกลัวแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดกันตามตรงคือหลายคนบอกว่าเอ้ยโดยนักวิเคราะห์เนี่ยต้องแบบเชียร์ทองเชียร์อะไรเอาจริงแล้วเราพูดกันตามตรงนะครับ
อ่า
เราอยากให้ลูกค้าหรือทุกคนเนี่ยกำไรนะครับจะได้แบบเทรดเยอะๆเทรดบ่อยๆอย่างนี้มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยการที่ลูกค้าติดดอยหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงติดดอยเนี่ยมันทำให้หนึ่งก็เสียโอกาสในการทำกำไรเพิ่มไปสำหรับของแต่ละคนเนาะ
ครับ อืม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  อ่าใช่ครับ อืมอืม
ก็เลยอันเนี้ยคือทางนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็คงจะเตือนด้วยความแบบหวังดีแหละ
ครับ
นะครับซึ่งมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมเวลาที่ราคามันขึ้นแรงหรือขึ้นเหินๆเนี่ยมันอันตรายคิดง่ายๆครับหลักการง่ายๆของคนที่จะรอย่อซื้อทุกคนนะครับเขาจะซื้อที่แนวรับที่ใกล้ที่สุด
อืม อืม ครับ อ่าใช่ครับ
การที่ราคาทองคำอ่ะมันขึ้นทุกวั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 นเนี่ยมันทำให้แนวรับที่ใกล้ที่สุดอ่ะมันห่างจากราคาปัจจุบันไปเยอะมาก
อืม อืมอืม
ดังนั้นเวลาที่มันร่วงเนี่ยโอ้เราก็เลยเห็นนะครับตอน 5,600 เนี่ยแนวรับที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ 5,300 ซึ่งมันไกลไกลพอสมควรเลย300กว่าเหรียญนะครับ
อืม อืมอืม
ที่เห็นชัดๆและมันเป็นแนวรับที่ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยต่อมาคือ
ครับ
5,100
อืม
โอ้โหคือมันเราเห็นเลยว่าแบบมันภาพแบบนี้มันอันตรายไง
ครับ
แล้วสุดท้ายนะครับมันก็หลุดร่วงมาจนถึงแนวรับที่ดีมากๆที่เป็นจุดซื้อเลยก็คือแถว 4,300 จนถึง
อืม
4,600 ที่เราเห็นเนี่ยลงไป 4,400 เนี่ย
ครับอืมอืม อืม
ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แบบคือคุณกลัวอะไรแค่ไหนอะราคาลงมา20กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
คือจาก 5,600 ลงมา 4,400 เนี่ยตก 20% ได้นะครับ
อืม
ยังไงก็เป็นจุดซื้อครับ
อ่าอ่า
แต่นะครับ
อ่ะ
ถามว่าราคาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันรีบเร็วรีบขึ้นเร็วเกินไปไหมสำหรับผมถือว่าเร็วระดับหนึ่งเลยนะครับ
อืมอืมอืม
เลยมองว่าในส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
อืมอืม ครับอืม
คือผมมองว่าไม่น่าจะรีบขึ้นขนาดนั้นก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
น่าจะไอ้ครั้งที่เราเห็นตรงเนี้ยคิดว่าเป็นแค่ technical rebound
อืม
นะครับเพราะว่าเราเมื่อกี้คุณหนุ่มบอกว่าอันนี้เรียกว่าลากไปทุบใช่ไหม
ใช่
ถ้า
<chuckles>
เราตั้งข้อสังเกตว่าอันเนี้ยคือการที่เจ้าเนี่ยลากขึ้นไปแล้วทุบลงมาเนี่ยแสดงว่าถ้าเจ้ายังมองว่าทองสำคัญเนี่ยแสดงว่าเจ้าต้องเก็บของแล้วใช่ไหม
ใช่
เจ้าก็ต้องหาแบบเก็บของเพราะอย่าลืมนะครับลงมา 20% นี่โอ้โห หมันหอมหวนนะ
อืมอืม
เราหอมหวนนะถ้าเจ้าจะรีบเก็บของแต่ปัญหาคือว่าถ้าเจ้าหรือรายใหญ่เนี่ยเขาซัดไม้เต็มไม้แรงเกินไปเนี่ยตลาดจะเกิดการไก่ตื่นคือ
<laughs> ใช่ใช่ อ่าเข้าใจ
หนึ่งคนที่รอย่อซื้อเนี่ยที่เขาลงมาเนี่ยผมเชื่อว่าเกิน 50% อ่ะมีเก็บไปแล้วบางส่วนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเอาพูดกันตรงๆนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าความเป็นจริงผมก็ไม่กล้ากดเต็ม 100% คุณหนุ่ม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าแบบโอ้เราเห็นการลงมาระดับนั้นน่ะเราก็ต้องดูทรงไปก่อนเช่นเดียวกันถ้ารายใหญ่เขาซื้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเกิดสัญญาณกลับตัวอย่างสัปดาห์เนี้ยถ้ามันยืน
ครับ อืม
5,100 5,000 เหรียญได้ขึ้นไปเนี่ยทุกคนที่เคยกลัวนะครับผมที่เคยกลัวทุกคนเคยกลัวต้องเข้าแล้วเพราะเราเห็นสัญญาณกลับตัว
ครับ อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าราคาที่เจ้าได้หรือต้นทุนที่รายใหญ่ได้อะมันน้อยเกินไป
อืมอืม
เพราะว่าหนักตามหลักในการถ้าตามหลักของการเก็บของแบบโดยรายใหญ่นะครับคุณหนุ่ม
อืม
คือเขาจะชอบในการที่จะค่อยๆทยอยเก็บหรือเก็บแล้วก็พยายามทุบๆเก็บๆทุบๆเก็บๆเพื่อให้รายย่อยอย่างเราเนี่ยสมมติว่าเราเห็นสัญญาณอะไรมาเฮ้ยเข้าไปซื้อปรากฏว่าโดนทุบอีกรอบเนี่ยเราจะเริ่มขายของแล้วแล้วเขาก็จะมาเก็บใหม่
อ่าเข้าใจเข้าใจครับ อืม อืม อ่า อ่าฮะ
ให้สังเกตว่าลักษณะอย่างเงี้ยจะเกิดในช่วงของเดือนตุลาละกันปีที่แล้วจะสังเกตว่าตอนโดนตบจาก
อืมอืมใช่ครับ
67,000 มาเนี่ยลงมา 60,000 นะโอ้โหวนเวียนตรงนั้นสักพักเลยนะ
อืม
60,000 62,000 60,000 62,000 เงี้ยหลายประมาณหลายสัปดาห์เหมือนกันหลายวันเหมือนกันกว่าที่เราจะเห็นการขึ้นยาวๆแบบนี้
ครับ อืมอืม
นั่นนะครับนั่นคือลักษณะของการเก็บของไม่ใช่แค่เจ้านะครับหรือรายใหญ่เก็บของนะพวกเราเองด้วยพวกเราเองก็แบบค่อยๆแย่ค่อยๆดูสิเอ้ยยืนได้เปล่า
อืม อืมอืม
60,000 อันนี้ก็เหมือนกันยืนได้เปล่าวะ 70,000 เราต้องรอดูสักพักหนึ่งนะครับคือผมชอบแบบนี้คือถ้ามันมีระยะเวลาในการที่เราเก็บของเนี่ยหมายความไงครับคุณหนุ่มหมายความว่าแนวรับจะถูกสร้างโดยธรรมชาติ
อืม อืม อ่าใช่มันต้อง sideway สักพักหนึ่งนะคุณเจอถูกไหม
ใช่เพื่อให้เห็น
อืมอืม
ไม่งั้นนะครับแนวรับที่ดีนะครับอย่างน้อยเลยนะในระดับการขึ้นระดับโอ้โหวิ่งกัน
อืม
400-500 เหรียญต่อวันเนี่ยคุณต้องเห็นรายวันนะคุณต้องเห็นการแบบ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
การยืนในรายวันแบบหลายวันนิดนึงนะ
อืม
4-5 วันให้มันพอเห็นว่าเอ้ยตรงนี้ยืนได้ตรงนี้คือแนวรับนะ
มันต้องย่อยกย่อยกเนาะถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
ไม่ใช่ ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่า 4,000 ตั้งแต่ 4,000 จนถึง 4,600 เนี่ยมันคือเป็นแนวรับที่หนามาก
อืม ครับ
แต่มันเป็นแนวรับเดิมถ้าราคาเนี่ยมาย้อนมาย้ำตรงเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันกำลังจะชี้ว่าแนวรับไม่สูงขึ้นเนี่ยหมายความว่าโวลุ่มมันก็แอบหายไปดังนั้นผมคาดหวังนะครับคุณหนุ่มการเห็นอย่างน้อยนะครับ
อืมถูกถูก อืมอืมอืม อืม อืม
4,600 ถึง 5,000 เนี่ยสร้างฐาน
อืมอืมอืม
เพื่ออย่างน้อยเป็นแนวรับที่มันสูงขึ้นเป็นโซนที่มันสูงขึ้นเพื่อชี้ให้ว่าเราอยู่
ครับ อืมอืม
higher high นะ
อืม
เราอยู่ในเทรนขาขึ้นนะ
อืม
ผมก็เลยคาดหวังการ sideway
ครับอืมอืม
อย่างน้อยประมาณ1เดือน
ครับก็คือถ้าเกิดว่ามันจะทุบลงไปแต่ไม่ควรหลุด4,600แล้วถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
4,600 หลุดได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วโซนตั้งแต่ 4,000 จนถึง 4,600 เนี่ยหรือ 4,300 ถึง
ครับ
4,600 เนี่ยมันแป๊บนึงนะฮะ 4,300 จน 4,600 เนี่ยมัน
อืมอืม
รับได้
ครับ
มันรับได้เลยยกเว้นมันจะหลุด
อืมอืม
3,900 หรือ 4,000 นะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันตรงเนี้ยมันย้ำได้แต่ขอให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันย้ำแต่เป็นแบบยกโลอ่ะ
ครับ
เป็นแนวรับที่ยกโลอ่ะ
อืม
คือโอเค 4,300 หรือ 4,400 อาจจะลงไปอีกรอบนึงก็ได้แต่ขอให้มันยกตอนที่มันสร้างฐานอ่ะให้ยกค่อยๆยกค่อยๆยกให้เราเห็นแบบจาก
ครับ อืมอืม
4,400 ยกมา 4,500 4,500 ยกมา
อืม
4,600 แบบเนี้ยโอเคครับประมาณนั้น
ครับ อืม คือภาพวันพฤหัสผมยังจำได้นะคุณเสวตอนมาทุบมาจาก 5,600 ลงมา 5,000 แล้วก็ยกกลับไป 5,400 แล้วก็คิดว่ากลับไปแล้วนะสุดท้ายก็ทุบลงมา
ครับ
ลงมา 4,000 4,600 แล้วก็ลงเรื่อยมา
ครับ
4,400 ไอ้ตรงนี้ภาพขึ้นมาจากเมื่อวาน 4,400 4,600 4,800 ขึ้นมา 5,000 ยา 5,100 เนี่ยมันก็แลดูไม่ค่อย safe เท่าไหร่เหมือนกันนะคุณเศรษฐวัชร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าณจังหวะนี้เนี่ยลองนึกทางจิตวิทยาแบบย้อนกลับนิดนึงนะครับ
อืม
คุณคิดว่าคนที่ติดดอยอยู่ตรงเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไง
อืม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 
เขาจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยราคากลับมาแล้วว่ะ
อืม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 
ครั้งนี้ ถือต่อยาวๆ
อืม
มันจะมีครับแต่ผมว่ามันครึ่งๆมันครึ่งๆมันจะมีคนที่แบบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อ่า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 
โอ้โหลุงนี้ไม่น่าเข้าทองเลยไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลยงั้น
อ่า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 
อุ๊ยโอกาสมาแล้ว
ครับ
ปล่อยออกสักหน่อยละกันขายออกบางส่วนละกัน
อ่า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  ครับ
นั่นเป็นที่มาของการที่เราเป็นแนวต้านไงเพราะว่า
อืมอืม
แนวต้านเนี่ยคือแนวรับที่มันทะลุไปแล้วแนวรับที่เคยรับได้คนที่เคยซื้อที่แนวรับเนี่ยตอนนี้เขาก็ต้นทุนอยู่ที่แนวที่กลายเป็นแนวต้านแล้ว
อืม อืมอืม อืมอืม
ดังนั้นนะครับเขาก็มีทางเลือกที่ว่าจะถือต่อเพื่อลุ้นนิวไฮเพื่อลุ้นกำไร
อืมอืม
หรือจะลดความเสี่ยงโดยการทยอยลด position ลงเพื่อรอดูสถานการณ์ดูก่อนสิว่าเป็นยังไง
อืมครับ
ดังนั้นนะครับตรงนี้มันด้วยความที่เป็นการขึ้นมา test รอบแรกๆเนี่ยผมเลยมองว่ามันยังไม่ขนาดนั้น
อืมเข้าใจครับ
แต่โอเคมันหลายอย่างมันประกอบเพราะว่าการลงครั้งนี้พื้นฐานไม่ได้เกี่ยว
ครับถูก
พื้นฐานไม่ได้เกี่ยวเลยที่ผมบอกว่า 80% คือการโดน force port อีก
อ่า
20% มันเป็นแค่อีก 20% เป็นอารมณ์แบบเฟดคนใหม่
อ่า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 
การเจรจาระหว่างอิหร่านสหรัฐเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่ามันเป็นเล็กน้อยมากอะครับเฟดคนใหม่มันยังไม่ได้ชัดว่าตลาดต้องลงขนาดนั้น
อ่า อ่าฮะ ถูก ครับ
อิหร่านอาจจะพอชัดหน่อยแต่อิหร่านมันคือสัญญาณตั้งแต่โดนตบวันพฤหัสแล้วไง
อืม อ่าใช่ครับ
ไอ้ที่มันลากมาแบบโอ้โหไอ้ลากมามหากาฬอย่างเงี้ยมันคือการโดน force sell
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยพอด้วยพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากทรัมป์ก็ยังอยู่
อืม
ดอกเบี้ยก็น่าจะยังเป็นขาลงอยู่
ใช่ครับ
เรารอดูเฟดคนใหม่ละกันแต่ที่แน่เศรษฐกิจทั้งโลกมันไม่ดี
อืม อ่าเข้าใจครับ
งั้นพื้นฐานมันไม่เปลี่ยนเนี่ยการที่โดน force port ล้างลงมาแล้วถ้าสมมติเราเดาว่าเจ้าเก็บของรอบใหม่ไปอีกสมมติเต็มปัดแล้วนะแต่ผมว่ายัง
อืม อืม อืมฮึ
มันก็สามารถขึ้นต่อได้เพราะพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน
อืม อืม
ดังนั้นก็มันก็พูดยากครับแต่ว่าสำหรับผมมองว่าด้วยเราอยู่ในสภาวะที่มันเหวี่ยงมาโดยตลอดอะถ้าใครแบบอยู่อาทิตย์ถึง2อาทิตย์คุณจะโอ้โห
อืม
คุณจะอยู่กับอารมณ์ที่ว่าโอ้มันขึ้นได้เป็นวันละ 200-300 วันละ100ผมอยากให้ตลาดเนี่ยมันกลับมาที่สมดุลครับคุณหนุ่มที่ว่า
อาใช่ถูกต้อง
ที่มันไม่ได้วิ่งโดยค่าเฉลี่ยแบบนี้คุณอย่าลืมนะครับนี่ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะทองคำอ่ะ
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือ asset
สินทรัพย์หลักของโลกนะถูกไหม <chuckles>
ใช่สินทรัพย์อันดับหนึ่งของโลกที่
อืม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 
คุณต้องใช้เงินเป็นล้านล้านในการจะดันสัก100 เหรียญนะ
อืมอืมใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่าคุณแบบอย่างบิตคอยเนี่ยไอ้เงิน1 ล้านล้านเนี่ยถ้าคุณเอาไปใส่บิตคอยนะ
อืม
ดันบิตคอยขึ้น2 เท่าเลยนะราคาเนี่ย
อาเข้าใจครับอืมเข้าใจ
นึกออกไหมครับคือถ้าเป็นสินทรัพย์อื่นน่ะเราเห็นแบบนี้โอเคมันยังพอเข้าใจได้แต่นี่คือทองคำครับมันต้องใช้เงินมหาศาลมาก
อือฮึ
นะครับผมเลยอยากให้หนึ่งเนี่ยมันเริ่มกลับมาจุดสมดุลนิดนึงและอีกอย่างเนี่ยคุณหนุ่มเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลกมาก
อืม
โบรกเกอร์ต่างประเทศทุกเจ้าโคเมกเอยเนี่ยมีการปรับ
อืม
margin ขึ้นหมายความว่า
นี่กำลังจะถามเลยว่า CME เขาขยับ margin ลงยังครับตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ยัง
ยังก็ยังก็โอ้ก็ยังอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
นะครับยั งนะครับก็คือยังเราต้องเหมือนอารมณ์แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยคือต้องเข้าใจนะครับในระดับโลกระดับอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินสดในการซื้ออยู่แล้ว
อืม เข้าใจครับ
มันเป็น
เป็นมา
margin กันหมด
อาใช่ครับ
นะครับไอ้ที่เราโดน force กันเนี่ยเพราะว่าเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นแบบอย่างโบรกเกอร์อย่างเราที่แบบนำเข้าส่งออกจริงอ่ะเราเลเวลเลทเราน้อยมาก
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าปกติเนี่ยสมมติว่าเราวาง1นะครับเราควรจะซื้อได้3 สมมตินะครับ
อืม ครับ อืมๆ
ตอนนี้เราวาง1เราซื้อได้ประมาณแค่2คือเราซื้อได้น้อยลงมากๆและเป็นแบบนี้กันทั้งโลกนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า
อือฮึ ครับ อืม
volume ที่จะซื้อเข้ามาเพิ่มเนี่ยเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะหายไปครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้น
อืม อา อาๆๆ
คือหมายถึงราคาที่มันจะดันขึ้นไปแบบบ้าๆบอๆแบบ
อาๆๆเข้าใจครับ
3มีโอกาสที่เราเห็นน้อยลงซึ่ง
อืมอืม
ในทางการขึ้นถือว่าดีเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปเจอในสภาพแบบโอ้
ครับ เหวี่ยงกันรุนแรงใช่ไหมครับ
วันละ 2,000 อีกวันหนึ่ง 4,000 กว่าบาท
อืมๆๆ
มันอาจจะไม่เจออย่างนั้นละ
อืม
ถ้าเจอมันคือต้องเป็นเงินที่แบบ <laughs> ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกเยอะซึ่งผมว่ามันแปลกแต่ปัญหาก็คือว่าการที่
อืมอืมๆ
margin มันมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยในแง่หนึ่งก็คือว่าการโดน
อืม
force sell ก็ง่ายขึ้นเช่นกัน
ถูกต้อง อา
มันเลยมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อะฮะ
แต่ผมมองกลับว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะไม่ต้องเจอกับความผันผวนที่มันบ้าบอคอแตกไปมากกว่านี้ละ
อืมอือฮึ
และถ้าราคาเนี่ยมันค่อยๆขึ้นคนก็พร้อมที่จะค่อยๆตามเช่นถ้าคุณเห็นราคาทองคำอ่ะขึ้นวันละ100-200เนี่ยคุณก็อาจจะยังพอที่แบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค่อยซื้อวันต่อวันก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคุณเห็นราคาทองคำขึ้นวันละพันอย่างเงี้ยคุณจะ1คุณจะไม่กล้าละ2คือคุณจะกล้าคุณจะรู้สึกซื้อไปปั๊บคุณจะเสียวมาก
อืม อืม อืม
แล้วราคามันจะเซนซิทีฟเป็นพิเศษคือถ้ามันแบบมีจังหวะหรือมีข่าวอะไรปล่อยมาปุ๊บแล้วราคาโดนทุบมาปุ๊บคุณพร้อมที่จะออกทันทีแต่ถ้า
อืม ครับ
มันขึ้นวันละร้อยวันละร้อยวันต่อมาโดนตบ100คุณก็มันไม่ได้ sensitive มากไง
อืมอืม
ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ healthy มากกว่าในการขึ้นนะครับ
อืม คือต่อไปเนี่ยที่ผ่านมาเรามองอู้ทองคำมีแต่ปัจจัยบวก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 มาเนี่ยเราลืมมองเลยนะว่าปัจจัยลบ CME นี่คือสำคัญเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเขาเรียก margin มาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหก็คือตลาดลากรอบนี้เลยถูกไหมคุณเศรษฐวัชร์
ครับคือผมว่าเขาหนึ่งด้วยแหละเพราะว่า มันตลกที่ว่าในตอนที่ราคามันขึ้นไป 5,600 เนี่ยเขาไม่เรียก margin เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงมากมันควรจะเรียก
อา
margin แล้วล่ะ
ถูกตั้งแต่เริ่มทยอยมาแรงแล้วเนาะถูกไหม
แต่โอเค ใช่แต่ว่าโอเคพอมันโดนทุบมาเนี่ยดันมาเรียกเนี่ย มันก็หนึ่งคืออาจจะมองได้ว่าคือเขาก็อยากจะป้องกันความเสี่ยงแหละเพราะเขาเห็นว่าการที่ใช้เลเวลเลตมันสูงมากเนี่ยพอมันโอ้โหพอมันล้างมันทีมันแบบมันตาม
<laughs> อาๆ
margin ไม่ทันอ่ะ
ครับ
บางที่เนี่ยอาจจะขาดทุนจากการที่เรียกลูกค้ามาเติมไม่ได้นะครับ
อืม อาเข้าใจครับ
ผมว่ามีเยอะ
อืม
นะครับดังนั้นการตรงนี้มันก็คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงทางฝั่งเขาด้วยแหละเพราะว่าการที่เราซื้อได้น้อยลงเนี่ยถึงแม้ว่าการ
อืมๆ
force port มันจะง่ายขึ้นแต่ว่ามันก็นานขึ้นเช่นกัน
อืมๆ
ประมาณนั้น
อือฮึ
คือมันเป็นข้อดีเอาพูดง่ายๆว่าอย่างน้อยมันเป็นข้อดีแต่ข้อเสียของมันก็คือว่า volume มันจะหายไปเยอะ
ครับอืม
หายไปเยอะเราอาจจะเห็นการดันแบบบางคนแบบซื้อปั๊บเนี่ยอยากให้มันแบบปุ้ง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 ไปเลยเนี่ยมันอาจจะชะลอลงนิดนึง
อืม อาโอเค
นะครับไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับ
โอเคอะในช่วง2-3วันที่เหลือของสัปดาห์นี้โฟกัสอะไรครับ
ข่าว Nonfarm ก็ไม่มีแล้วสินะครับ
<laughs> ครับอาสหรัฐอิหร่านยังมีสหรัฐอิหร่านยังมีเอฟเฟกต์ไหม
ยิงโดรนตกไปอันนึงแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการเจรจาซึ่งยังเป็นข่าวดีต่อสงครามอยู่นะครับเป็นข่าวร้ายกับทองอยู่
อา ครับ อืม
Project Vault ของตัว
อืม
ทรัมป์เองนะครับซึ่งมันก็กำลังจะชี้ให้เห็นว่าตอนนี้มันจะอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ
อืม
Nationalism Resource คือเขาเรียกว่าประมาณว่าทุกประเทศนะตอนนี้ธีมก็คือว่าจะห่วงแหนทรัพยากรตัวเองมาก
อืม ครับไปก่อนแล้วอืมๆ
จะพยายามแบบถ้ามีอะไรแบบจำกัด supply ได้ก็จะทำอย่างเช่นจีนจำกัด silver เงี้ยทำให้
ครับ ครับ
silver ดันมาแรง
อืมๆๆอืมๆ
มันก็จะมีแบบเงี้ยเรื่อยๆตอนนี้ธีมเป็น rare earth ซึ่งโอเคพวกแร่หายากต่างๆทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าเราทราบกันดีว่า
ครับ
demand ที่สูงขึ้นในรอบ 2ปีเนี่ยมันทำให้ทองขึ้นมาเกือบเท่านึงเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ supply มันอาจจะผลิตออกมาไม่ทัน
ไม่ทันอืม
ไม่ทันต่อความต้องการนะครับแล้วยิ่งถ้าอันนี้ยังไม่จบอีกถ้ามันค่อยๆขึ้นแบบยิ่งอาจต้องการผลิตเยอะกว่านี้แล้วถ้าบังเอิญจู่ๆมันมีการแบบเหมืองทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนอยู่ที่ออสเตรเลียหรืออะไรเงี้ยมีการแบบเอ้ยอย่าหยุดการส่งอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
มีกฎหมายอะไรมาเงี้ยหรือเขาเรียกว่าพวกแบบอ่ะเริ่มใช้การเมืองแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ราคาทองก็อาจจะสูงไปได้มากกว่านี้ได้
อืม
คืออันนี้เป็นการคาดการณ์จาก action แบบนี้เพราะว่าเราเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทรัมป์ก็อยากได้กรีนแลนด์เพราะว่าอะไรอยากได้ทรัพยากร
ครับครับอืมๆน้ำมันอืมๆๆ
อยากได้ไม่ได้เพราะอยากได้อะไรอยากได้ทรัพยากร ดังนั้นทุกคนจะเริ่มหวงแหนพิเศษแล้วก็เลยจะเป็นปัญหาที่ว่าจากการที่เราอยู่ในโลกที่เรา
อืม
free trade เราค้าขายกันแบบเสรี
อืมอืมอืม
พอทำเข้ามาได้ปีหนึ่งคุณเจอกำแพงภาษีไป
อืม
พอปีที่สองเฮ้ยเริ่มล่าอาณานิคม
อากำลังจะบอกเลยมันเป็นการล่าอาณานิคมอาถูกต้อง
ยุคใหม่ เป็นนักเลงแล้วตอนเนี้ยนักเลงแล้ว
อาๆๆ
เรานักเลงโดยการที่อะไรโชว์ศักยภาพด้วย
ครับอืมๆ
เอ้ยคุณมีปัญหาปีที่แล้วคุณโดนกำแพงภาษีไป
อืม อืม
ปัญหาคือปีเนี้ยคุณมีปัญหาเหรอคุณอยากโดนหิ้วปีกปะ
<laughs> <chuckles> ใช่
คุณอยากนายกคุณอยากโดนหิ้วปีกวะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ๆอืมๆๆ
มันกลายเป็นนักเลงมาแล้วนะแล้วตอนเนี้ย
เออเข้าใจ
นึกออกไหมครับแล้วโอเค
ครับครับ
นักเลงเริ่มต้นจากพี่ใหญ่สหรัฐ
อา
แล้วถ้านักเลงกลายเป็นจีนบ้างอะครับ
อาๆๆ
มันยิ่งจะทำให้ geopolitics นี่มันคือแบบนั่นอีกคือผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนเลยคุณหนุ่ม
อืม ครับ
ถ้าเราดูกันตามตรงนี้นะครับ
ๆอือฮึ
มันไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
อืม
แล้วทองก็ยังเป็นพระเอกอยู่
อืม
แต่ว่าโอเคมันไม่มีกราฟบ้าบอคอแตกอะไรที่มันจะขึ้น
อืม
แบบทุกเดือนได้อะครับมันก็ต้องมีจังหวะ
พักตัวเนาะ
พักจังหวะอะไรอย่าลืมนะครับว่า volume 20% น่ะคือรายย่อยอย่างเรานะ
อืม
คือ retail รายย่อยอย่างเรารายย่อยอย่างเราอ่ะปั๊มเงินได้กลับได้เหมือนรายใหญ่ไหม
อืมๆ อาถูกต้องอืมๆ
ไม่ เพราะเราต้องมีอะไรครับเรามีเงินเดือนบางคนจ่ายทุกวันที่15บางคนจ่ายทุกสิ้นเดือน
อาๆ อะฮะ
บางคนได้ปันผลหรือมีรอบปันผลเดือนมีนาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จ่ายปันผลมาคุณแล้วรายย่อยอย่างเราก็ค่อยๆเติม DCA เข้าไปในตลาดนี้ค่อยๆใส่เข้าไปมีเงินก็ค่อยๆใส่ในทองเข้าไปถ้ามันขึ้นเร็วเกินไปเนี่ยหมายความว่ารายย่อยไม่มีของ
อืมๆ อืม
นึกออกไหมถ้ารายย่อยไม่มีของเนี่ยรายย่อยก็มีหัวใจแล้วก็มีพลังเหมือนกันนะครับเขาก็เขาไม่ซื้อเนี่ยถามว่าเจ้าจะลากราคาจากใคร
เข้าใจครับ <chuckles> ครับ อืม อืมๆถูกต้อง
เจ้าจะลากราคากับเจ้ากันเองเหรอเขาไม่ค่อยทำกัน
อืมอือฮึ
ดังนั้นนะครับเขาก็รอเราเหมือนกันแหละ
อืมอือ
แค่เราจะเป็นส่วนน้อยที่รอดในตอนที่เขาทุบหรือเราเป็นส่วนน้อยที่เรากำไรไปกับเขา
อืม อือฮึอือฮึ
แต่เราต้องไปด้วยกันครับไม่ว่ารายใหญ่รายย่อยต้องพึ่งพาอาศัยกัน
อือฮึ อือฮึ
นะครับไม่งั้นคุณถามว่าไอตอนที่ราคามันโดนลากไปจาก 5,600 อ่ะนะครับใครซื้อล่ะ
อือฮึ อืมๆก็รายย่อยอะเนาะ
เราใช่ไหม แล้วถามว่าใครขายให้รายย่อยล่ะ
อืมถูกต้อง
ก็คือรายใหญ่แล้วเช่นเดียวกันแล้วตอนที่รายใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อเนี่ยใครขายให้เขาล่ะ
อืม
ก็เป็นรายย่อยเหมือนกัน
อือฮึอือฮึ
นะครับมันคือเป็นการทั้งลากมันคือเป็นเกมชักกะเยอร์เป็นเกมมันนี่เกมอะครับ
อืมเข้าใจ เข้าใจ
เพียงแต่ว่ายังไงหลักการเล่นที่ง่ายที่สุดในตลาดพวกนี้นะครับ
อือฮึ
คือการตามรายใหญ่
รายใหญ่อืม
ใช่แต่วิธีการทำกำไรของรายใหญ่เราต้องลอกตามด้วยเพราะว่าในการทำกำไรของรายใหญ่เนี่ยเขาไม่สามารถทุบทีเดียวได้
อืม อืม อืมอืม
สมมุติเป้าเขาอยากขายที่ 5,400 เหรียญเนี่ย
ครับ
สมมตินะเขาจะขายที่ 5,400 เหรียญทีเดียวไม่ได้เพราะว่าโวลุ่มในตลาดมันรับไม่พอ
ไม่ได้อืม ครับ
เขาจำเป็นที่ต้องขายแบบตั้งแต่ 5,300 ลินมา
อืม อืม
แล้วเผลอเขาต้องไปขายจนถึง 5,600 ด้วย
อืม
เพื่อให้ต้นทุนเฉลี่ยในการขายเขาทั้งหมดเนี่ยมันคือ
ลดลง
5,400 นึกออกไหม
อืมเข้าใจครับเข้าใจครับ
แล้วการที่ขายแบบนั้นผมถึงได้บอกว่าแล้วเขาขายแล้วใครซื้อล่ะ
อืม
ก็เราไง
อืม <chuckles> ครับ
เราอะไปรับโวลุ่มเขา
อือฮึ
ถูกไหมเพราะเขากำลังจะขายเพื่อลินเพื่อแบบเพราะเขา
อือฮึ
ขายทีเดียวมันโอ้มันจะเกิดแท่งแบบอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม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 
force พอร์ตกันมาเนี่ยนะครับ
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นก็คืออยากให้เห็นว่าเนี่ยคือ
อืม
money game
อืมอืมอืม
แค่เราเนี่ยไม่โลภหรือเราใช้กลยุทธ์ก็คือรินขายทุกการขึ้นแรงเนี่ย
อืม ครับ
คุณกำไรทุกราคาอยู่แล้วโอเคคุณไม่ได้กำไรสูงสุดหรอก
อืมถูกต้อง
ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้กำไรสูงสุดแต่เราไม่ได้โชคดีอย่างนั้น
เออมันจะโชคดีได้สักกี่คนจะคุณถูกไหมคุณธวัฒน์
นะครับ ใช่ ผมพูดง่ายๆไม่ว่าจะเทคนิคสายไหนนะผมเชื่อได้เลยนะวัดเป้าที่
อืม
5,600 ไม่ได้หรอก
ถูก
คือเพราะว่าไม่ว่าคุณใช้อะไรมานะมันจะมีเป้าที่อย่างผมเนี่ยไปหน้าแตกไปแล้วคือผมนั่งวัดผมพยายามคิดทุกอย่างแหละอ่ะไหนๆตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็วัดสักหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันขึ้นมาทุกวันเลย5376อ่ะวัดจาก
อืม
Elliott Wave มาเลยวัดจากฟิโบนักี้มาเลยก็ทะลุอยู่ดีแล้วคือมันมีหลายศาสตร์มากครับที่มันจะได้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นแล้วเราไม่รู้ไงมันคือเท่าไหร่เพราะหนึ่งมันไร้เพดาน
อืมอืม อ่า อ่า
นะครับมันก็เลยผมเลยบอกว่าตรงจังหวะเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเราทำ money management บริหารความเสี่ยงพอร์ตของเราดีๆผมไม่มีใครรู้หรอกว่าตรงไหนเป็นจุดสูงสุดจุดต่ำสุด
อืม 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 อืมถูกอืม
นะครับก็นี้ก็ฝากแบบทุกคนไว้ด้วยว่าไม่มีใครรู้จริงๆนะครับ
อืม อืมแต่รอบที่แล้วที่เราคุยกันคุณศิรวัฒน์บอกว่าที่ตลาดสิงคโปร์ก็บอกว่ามีพยายามความพยายามจะดันไป5,100
ประมาณนั้นครับ
5,200จำได้ปะสัปดาห์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เบสว่าใช่ครับ
มันก็มาจริงๆนะตอนแรกผมยังมองว่าโอเคข่าวแม่นเหมือนกันนะคุณเศรษฐวัฒน์อะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะไปได้ทั้งที่ในใจผมคิดนะโอ้มันจะไปแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้ว5,100 5,200ไม่พอมันไปถึง5,600เลยด้วยซ้ำไปนะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกไหมรอบที่แล้ว
ใช่ใช่โอ้ยตกใจเลยก็
อ่ะ เออ
มันเขาก็เบสกันนะเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะตอนนั้นมันเพิ่งแบบมันเพิ่งทะลุ
เออเออ
4,500 มาใหม่ๆเลย
ใช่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 เพิ่งมา 4,800 แหละ4,800ผมจำได้เลย
4,500 4,800 แล้วแบบ
อ่า
เรา 5,000 มันคือเอามันเป็นความฝันของเราที่แบบ
ถูก
ที่เราไม่คิดว่าวันเดือนเดียวมันจะให้เราได้อะเราเอาจริงนะผมพูดกันตามตรงว่าด้วยโมเมนตัมแบบนี้ทุกคนมองว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
5,000 เหรียญเป็นไปได้ในปีนี้
ใช่ถูกต้อง
จริงๆแบบเป็นไปได้แบบไม่ยากอะแต่เราไม่คิดว่ามันจะเริ่มแต่มกราครับ
คือกรอบจำได้เลย5,200เนาะกรอบ5,200 4,800ถึง5,200ที่กรอบประเภทแบบโอ้โหวานิชธนกิจใหญ่ๆก็มองกันว่าปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เดือนแรกก็ไป 5,600กันละอะไรทำนองอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แล้วพอ 5,600 มาคือมันทำให้เป้า 6,000 มันแบบมันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป
เออ
80,000 นะคุณ
มันใกล้มากเลยอ่ะอืมถูกต้องคุณเศรษฐวัฒน์
80,000นะคุณหนุ่ม
อืมอืมั
ม นเป็นไปได้ยังไงแบบ
ถูก
เราเห็นปกติเราเห็น 70,000 เนี่ยมันก็ต้องมีแรงเทขายแล้วเราผมพูดแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะแบบ
อืม อ่า <laughs> ใช่ใช่
โอ้ 71,000 มันอะไรเนี่ยมันโอ้โหมันเวอร์เกินไปเอาขายมาบ้างอ่ะสักพักเอาแล้วดีนะที่ค่อยรินถ้าไม่รินนี่คือแบบหายไปแล้วแต่สุดท้ายก็หมดของที่
อืม อืม เออ
75,000
อ่า <laughs> ครับ
แล้วมันก็ยังไปอีกโอ้แล้วแบบหลายคนก็เฮ้ยซื้อตรงนี้ดีไหม
อ่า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 
บ้าเหรอซื้อตรงนี้จอยดิ
อ่าอ่า
75,000 วันต่อมา
อืม
77,000 77,000 โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้บอสขนาดนี้ใครซื้อก็บ้าแล้วมีคนบอกเฮ้ยไม่ซื้อนะมันไป
<laughs> ถูก
80,000 วันต่อมา 81,000 82,000
อืม
คุณเอ้ยเนี่ยแล้วมันผมว่าจริงผมแช่งตั้งแต่ 77,000 แล้วเพราะว่า
ครับ
อันนี้พูดตามตรงนะผมแช่งเลยเพราะว่าหนึ่งอ่ะเราก็ตกรถมาแล้วด้วยแล้วเราก็แบบ
อา อา
เราเห็นแล้วว่าสภาพแบบนี้มันอยู่ได้ไม่นาน
อืมๆถูกต้องถูกต้อง
เพราะอะไรรู้ไหมคุณหนุ่มถ้าเดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ศุกร์ที่แล้วเนี่ย
อืม
จับพลัดจับผลู rebound ขึ้นมาได้ปิด 5,500 เหรียญนะผมบอกเลยนะเดือนนี้ผมวางแผนไม่ถูกเลยว่าจะเล่นอะไร
6,000 อาถูกต้อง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 
คือหนึ่งเพราะว่าเราสัปดาห์ที่แล้วถ้าใครจำอารมณ์กันได้นะครับคุณจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบเฮ้ยควรซื้อดีกว่าวะขอคิดแป๊บนึงนอนตื่นมาอ้าวบ้าแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
อืม อืม ไปแล้วอืมถูกต้อง
แล้วโอเคมันคงไม่ละเดี๋ยวรอคิดแป๊บนึงรอคิดแป๊บนึงรอถอนเงินก่อนก็ได้อะเริ่มถอนอาจจะถอนจากหุ้นมา T+3 ใช้เวลาหน่อยถอนเงินมาแล้วถอนเงินมาแล้วจะซื้อแล้ววันต่อมาขึ้นต่อคุณต้องอยู่กับสภาวะแบบนี้
อืม อืม ไปแล้ว อืม อืม
ไปอีกเดือนหนึ่งเหรอถ้าเดือนมกราปิด 5,500 เดือนกุมภาพันธ์นี่คือ 6,000 เลยอย่างที่คุณหนุ่มว่า
6,000 อืมถูกต้อง
6,000 เลยสบายเลยโมเมนตัมแบบนี้ 6,000 ทะลุไปเลยไปด้วยซ้ำคุณต้องอยู่ในสภาพที่ซื้อแล้วคุณต้องหวั่นนะครับว่า
ครับ อืม อืม
มันจะโดนทุบเมื่อไหร่
อือฮึๆ
หรือคุณต้องซื้อแพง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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับ
อืม
มันไม่ใช่ภาวะ healthy ในการขึ้นเลย
อาถูกต้อง
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราเห็นการลงแบบเนี้ยผมเนี่ยดีใจมากคือหนึ่ง
อืม
เรามีของแล้ว
อื
<laughs> หนึ่งเรามีของแล้วสองคือแบบเนี้ยมันจะขึ้นได้ดีกว่าเพราะ
มๆเข้าใจ อืม
อย่าลืมนะครับเราเห็น 4,300 ไป 5,600 เนี่ยนะฮะการที่จะให้มันไป
อืม
6,000 7,000 ได้อย่างสวยงามเนี่ย
อืม
มันต้องมีการแบบนี้ครับมันต้องมีฐานเพราะว่าถ้าคุณนึกภาพนะถ้ามันไม่เกิดฐานมาแล้ววันนี้วันพรุ่งนี้ขึ้นไป
ถูก อือฮึ
6,000 เหรียญหรือ 5,600 นะคำถามคือคุณจะรู้ได้ไงว่าตอนที่มันโดนตบแรงๆเลยทีอะ
อืม อืม
5,000 เหรียญจะรับได้
อืมอืม
4,600 จะรับได้ไหมเพราะมันไม่มีฐานแล้ว
ครับอือฮึ
คือการขึ้นแบบนี้มันอย่างน้อยถ้ามันจะไป 6,000 7,000 ให้ได้เนี่ย
อืม
คุณต้องมีฐานทุกๆระดับราคาอย่างน้อยทุก 1,000 เหรียญเนี่ย
อาเข้าใจ
คุณต้องเจอฐานใหญ่ๆสักหน่อยนึงให้รู้ไว้ว่าถ้าลงมาตรงเนี้ยไม่หลุดเพราะคนอยู่เยอะ
ใช่ๆ ครับ
แล้วอีกอย่างนะครับคนที่เป็นพวกแบงก์ชาติคนที่เป็นอย่างเราๆที่แบบ DCA อย่างเงี้ยเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพเพราะว่าหนึ่งคนระดับคนอีกแบบนึงที่เก็บ
อืม
physical ที่เก็บยาวเนี่ยเขา buy and hold คุณหนุ่มการ
อืม
buy and hold หมายความว่าฐานของการทองคำที่มันขึ้นมันจะยกขึ้นเรื่อยๆ
ถูก ครับ
นะครับแล้วคนพวกนี้เวลาซื้ออย่างที่ผมบอกในตามหลักการเงินแบงก์ชาติก็ต้องซื้อทุกเดือนแต่เขาไม่ได้ซื้อทุกวันเขาอาจจะมีซื้อทุกวันบ้าง
อือฮึ ใช่ อาๆๆ
DCA บ้างแต่คือมันระยะเขาไม่ใช่แบบอัดก้อนเดียวจบ
ครับ
ไม่มี
อือฮึๆ
นะครับรายย่อยก็เหมือนกันที่ผมบอกเงินเดือนครึ่งเดือนเดือนนึงโบนัสคือเขาก็ค่อยๆอัดซึ่งถ้าคนเหล่านี้เขาต้นทุนเขาหรือไม่ได้ซื้อเพราะมันแพงเกินไปเนี่ย
อืม
ตอนโดนตบแบบคือไม่มีพวกเขาค้ำไง
อืมอืมเข้าใจครับ
มันเลยอันตรายครับประมาณนั้น
อือฮึอาอย่างงี้ระ
เป็นใช่ครับ
ยะสั้นรอกันแถวไหนดีคุณเศรษฐวัชร์
ตอนนี้ที่ผมเห็นที่สวยๆนะคือแนวรับที่ดีเนี่ยอยู่ที่ 4,600 ถึง 4,800
อือฮึ
เป็นโซนตรงนี้ทั้งหมดนะครับแนวรับที่ดีแนวรับที่ลึกที่เป็นไปได้กว่านั้นก็คือในช่วงของ
อือฮึ
4,000 จนถึง 4,600 เนี่ยเป็นไปได้ทุกแนวบริเวณนี้นะซื้อได้หมดทุกราคา
อืม ครับ อือฮึ ครับ
ตามที่คุณอยากได้เลยตามที่คุณแบ่งเงินมาคุณจะซื้อตรงนี้น้อยซื้อตรงนี้เยอะซื้อตรงนั้นมากมั่นใจมากมั่นใจน้อยดีหมดเพราะอย่าลืมราคาลงมา
อืม อือฮึ
20% ละตอนนี้ลงมาอยู่ที่ประมาณระดับ
ครับ
10% นิดๆนะฮะ
อืมอืมๆ
เหมือนตอน 67,000 60,000 เลย
ครับ
ราคาแบบนี้ไม่ต้องกลัวอะไรมาก ถ้าคุณถือยาว คุณพร้อมดอย
ครับ
คุณพร้อมถือดอยเนี่ยไม่ใช่แค่ดอยในเรื่องราคานะ ดอยเรื่องระยะเวลาด้วยคือคุณสามารถถือได้นาน
อืม อืม ครับ
นะครับ ถ้าคุณทำอย่างนั้น คุณซื้อได้เลยบริเวณนี้ทั้งหมดตั้งแต่ 4,600 ถึง 4,800 เป็นรับแรกเลย
ครับแล้ว
นะครับแล้วก็ลงมานะครับ
แล้วจุดไหนถือเป็นจุด follow buy ได้ครับ
จุด follow buy ผมอยากให้ใช้เวลาแล้วกันคุณหนุ่ม
โอเค
ก็คือถ้าสัปดาห์นี้
อืม
ปิด 5,000 แล้วคุณเก็บของยังไม่พอแย่เพิ่ม
อืม อืม อืม
ให้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้ามันปิด 5,000 นะ
อืมอืม
ประมาณนั้น
มันจะ confirm ฐานเนาะถ้าปิด5,000ได้
ใช่ครับ จะ confirm ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นกราฟรายสัปดาห์ปิดเป็นสัญญาณกลับตัวมา
อ่าอ่าอ่า
สัปดาห์นี้ถ้ามันจะลงต่อควรเป็นแท่ง confirm สีแดง แต่ถ้าสัปดาห์นี้กลับกลายเป็นสีเขียวหมายความว่ามัน
อ่า
nullify ครับ ก็คือไอสัญญาณกลับตัวก็คือ
ครับ
false signal
พอไปโอเค
false ไปแล้วมันจะเป็นแบบศูนย์ละ เป็นศูนย์เป็นศูนย์แบบนี้แล้วคุณดูภาพเทรนทั้งหมดของทองอ่ะ
ครับ อืม อ่าอ่า
ขึ้นอยู่แล้ว มันก็เลยมีโอกาสขึ้นมากๆถ้าสัปดาห์นี้มันปิดเหนือ
อ่า อ่าฮะ
5,000 เหรียญครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ประมาณนั้น ได้เลยครับ คุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณเศรษฐวัชร์ก็บอกแล้วครับฟื้นตัวแรงๆอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นควรจะยืนฐาน 5,000 ดอลลาร์จนสุดสัปดาห์นี้ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้ายืนไม่ได้ที่ผ่านมาราคาพุ่งแรงทิ้งตัวลงแรงแล้วฟื้นตัวกลับมาแรงก็มีโอกาสจะลงกลับไปแรงได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าราคามันจะเป็น V shape ตลอดนะครับไม่มีการพักฐานเพื่อค่อยๆ step ขึ้นทีละขั้นทีละขั้นตรงนั้นจะแลดูปลอดภัยมากกว่าดังนั้นการมายืน 5,000 ดอลลาร์ตรงนี้ได้ก็ยังแลดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับต้องรอดูแล้วครับว่าราคาจะมีการ sideway สร้างฐานตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อไปต่อตรงนั้นก็จะแลดูดีนะครับตรงนี้ก็คือดูว่าสัปดาห์นี้จะยืนเหนือ 5,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่ทองคำไทยก็เช่นเดียวกันครับฟื้นตัวขึ้นมาแรงเลยเดี๋ยวเหมือนกันครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมา 68,000 ตอนนี้มายืน 70,000 กว่าแล้วถ้าเกิดมาสร้างฐานแถว 70,000 ถึง 72,000 สักระยะหนึ่งเพื่อไปต่อตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่สำคัญต่อการเติบโตระยะยาวเช่นเดียวกันต้องจับตาใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้นักลงทุนต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังแล้วก็รอดูเรื่องของความเสี่ยงต่างๆที่จะเข้ามาด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ